คนคนที่เขาดูหน้ามันว่าไม่ผ่านนี่คือเขาบอกหน้ามันไม่เด่นใช่ไหม
ใช่ คือมันดีแต่มันดีสู้ตัวนู้นไม่ได้ คือถ้าเทียบกับตลาดด้วยกันทั่วไปอ่ะดี
อ๋อ
อันนี้คือดีแล้ว แต่ถ้าเทียบตัวนู้นอะตัวนู้นดีกว่า
อืมแต่จริงๆก็น่าลองนะไม่ลองก็ไม่รู้นะ
เนี่ยหน้าตามันน่ารัก
เออไม่จริงๆไม่ลองก็ไม่รู้นะไม่ลองอ่ะ
ตัวหกพันอะเอาไปลองประกวดทีหกพันหกพันรวมถึงมันต้องใช้เวลาในการฝึกด้วยที่ป้อนอาหารเสริม
อืมไอ้นี่ยังไม่ได้อาหารเสริมใช่ไหม
อืม
กลับมาแม่งเพี้ยนเลย
ถ้ากลับมาก็ปกติครับ
ถึงว่า
เนี่ยตอนเด็กอ่ะมันชอบมานอนอย่างเงี้ยชอบมานอนอย่างเงี้ยตอนเด็กๆมันชอบมานอนอย่างเงี้ย
เนี่ย นอนหงาย
เออเดินเดินมาข้างๆแล้วก็นอนอย่างเงี้ยอืมไปไป
อืมแมวชอบให้เกาคอไอ้คนชื่ออันน่ะก็ชอบจับตรงตรงคอ
แมวมันชอบเลย
หนีหนีอย่างเดียว
ตามไปเก่งดิตามเก่งดิเก่ง
ไปเร็ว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 ขอขอมือก่อน ขอมือ ขอมือก่อน ขอมือ นี่เต๋มัน
เนี่ยดูอุ้งมืออะอุ้งมือใหญ่กว่าเนี่ยดูดิมันเลยแบบเขาเรียกอะไรมีร่างกายที่มันเหมาะกว่าการประกวด
อีนี่นะไม่มีครัวเลย
อืม
แม่ปล่อยก่อนเดี๋ยวหนูรูปให้ มันต้องค่อยๆผ่อนคลายเนี่ยตอนไปประกวดมันนั่งแบบนี้เลยนั่งอย่างเงี้ยทั้งวันอะเป็นหน้า
แต่มันยังไม่หนีนะตอนประกวด
เป็นหกชั่วโมงสิบชั่วโมง
เหรอ
นั่งแบบนั้น
กลัวเหมือนแม่มันเลย
ใช่นี่ใส่เหมือนแม่
เอ้าไม่
ขี้ดีกว่าใช่ไหม
ไม่ขี้หรอกถ้ากลัวแอบอย่างเดียว
นี่ไม่สนใจใครไม่กลัวใครไม่กลัว
กวดเนี่ย
อันนี้ตัวประกวด
อืม
แต่มันกลัวไงเฮ้ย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 
มีสามตัวไม่ใช่ไอ้ข้องเนี่ย
ใช่อีกตัวหนึ่งอยู่ห้องนู้น
อันนี้คือตัวประกวด
ใช่
นี่หน้าหน้าตาประกวดขี้กลัว
อุ้ย
อืม
อุ้ย
ทำไมไอ้ตัวนี้ไม่ไปประกวดที่ไม่ขี้กลัว ส่งไม่ดีเหรอ
หล่อสู้ไม่ได้ไงดูหน้ามันดิ
เอาเวลาไปเห็นกรรมการไม่เห็นมันเป็นอย่างนี้
ไม่กลัวขนาดนี้ มันเหมือนมันต้องปรับตัวก่อนนะเนี่ยดูหน้ามันดิสองตัว
เหมือนกันเลยพี่น้องกันเหมือนกัน
ที่นี่มันหล่อกว่า
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยพี่กู
เออเนอะนี่มันหลอกกว่า ใช่ใช่
พี่กู
หล่อเลยขี้กลัว
แล้วมันยากตรงที่คอน
มันมองหน้าเต๋อะ
มันยากตรงที่อุ้ม control แมวนี่แหละ เวลาไปประกวดมันต้องอุ้มให้กรรม
งงเงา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 
หรือจะไปฝืนมันเนี่ยถ้าฝืนมันก็ไอ้นี่ดิ
ใช่แมวไม่ชอบให้ฝึก
มารักกัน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 
มันจะเล่นเมื่อกี้ที่แม่นี่ไง
อืม
เนี่ยไอ
กี่เดือนแล้วเนี่ย
หนึ่งเดือนแล้วสิบสิบเดือนแล้ว
นี่ลูกนี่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 
ติดสัตว์แล้ว
นี่ขวนตรงนี้เลยตรงนี้เลย ตรงนี้ ตรงนี้ขวนตรงนี้เร็วเร็วเร็ว
เนี่ยแมวแบบเนี้ยคือแมวไม่กลัวคน แมวกลัวคนแล้วก็ไปอยู่ในมุมหมด
เออดูดิมันไปหลบนู่นน่ะแมวประกวดนั่นน่ะน่ะน่ะ
เหรอ
แต่นิสัยอะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กนะไอ้เนี่ยรุ่นแรก
ไอเนี่ยเหรอ
นี่ชื่ออะไร
ไม่ไอไหนที่ไปประกวด
นี่ก๋วยจั๊บมันประกวดมา
อืม นี่ก๋วยจั๊บเหรอ
จับได้ไม่ดุแต่ไม่รู้มันกลัวเปล่า ดูเหมือนไม่ค่อยกลัวนะ
ก๋วยจั๊บตัวผู้ตัวเมีย
ที่ ที่ตัวผู้ที่แม่มาครั้งล่าสุดนี่มันนานเนี่ย
มา
มันยังเด็กอยู่หรือมันเป็นยังไงอยู่
อืมยังเด็ก ตัวนิดเดียว
เออมันไม่กลัวนี่หว่า เพิ่งรู้ว่าเนี่ยว่ามันไม่กลัวคน
ก๋วยจั๊บอื้อหือหางยัง
มันเคยสัมผัสแล้วไง มันได้เคยได้กลิ่นนะ
ก๋วยจั๊บเหรอลูกหืมก๋วยจั๊บเหรอชื่อก๋วยจั๊บเหรอหืม
เนี่ย ต้องดูฟันด้วย
อุ๊ยเจ๋ง
บางตัวหน้าหล่อแต่ฟันเหยินเห็นไหมฟันมันต้องเรียงสวยเหมือนแบบคนจัดฟันน่ะเนี่ยเห็นไหม
เขาเปิดดูฟันด้วยเหรอ
เปิด
เหรอ
ดูหมดอ่ะ
อ๋อแล้วอีตัวนั้นฟันสวย
อันนี้ก็สวย นี่ติดแค่หน้าไม่หล่อเท่าเฉย
เหลือมอย่ามองไปมองมันเองมันเดินออกมาก่อน
อ้าว
สบายจริงๆสบายจริงๆหึ
ไปตามมันไปดูมันแล้วไปดูมันแล้ว
จริง
กูไปหลบมั่ง
ไอ้ลุงโป
ลุงโปเล่นของเล่นป่ะเนี่ยหืมลุงโป
นี่คืออาโป อะไรไม่เล่นแล้วเหรอ
เหรอ
ใช่เล่นเนี่ยจะเล่นแล้วเนี่ย ตั้งท่าแล้ว
อืม
เดี๋ยวต้องดูฟันด้วย
อุ๊ยเจ๋ง
บางตัวหน้าหล่อแต่ฟันเหยินเห็นไหมฟันมันต้องเรียงสวยเหมือนแบบคนจัดฟันน่ะเนี่ยเห็นไหม
เขาเปิดดูฟันด้วยเหรอ
เปิด
เหรอ
ดูหมดอ่ะ
อ๋อแล้วอีตัวนั้นฟันสวย
อันนี้ก็สวย อันนี้ติดแค่หน้าไม่หล่อเท่าเฉย
เหลือมอย่ามองไปมองมันเองมันเดินออกมาก่อน
อ้าว
สบายจริงๆสบายจริงๆ
ไปตามมันไปดูมันแล้วไปดูมันแล้ว
จริง
กูไปหลบมั่ง
ไอ้ลุงโป
ลุงโปเล่นของเล่นป่ะเนี่ยหืมลุงโป
นี่คืออาโป อะไรไม่เล่นแล้วเหรอ
เหรอ
ใช่เล่นเนี่ยจะเล่นแล้วเนี่ย ตั้งท่าแล้ว
อืม
ไอ้นี่สนจริงอโปหาแต่ห่อขนมอะและอีหกตัวโตยัง
โอ้แล้ว
ไอ้นี่ก็หน้าตาน่ารักนะลูกไอ้อเดลอะ
น่ารักดิตัวเนี้ยฟอร์มดีเลย
เออ
แต่ตัวเล็กเขาเป็นตัวเมียแล้วแม่มันก็ตัวเล็กด้วย
มันผิวหนังนี่น้อง
ไม่ตัวเนี้ยตัวเนี้ยตัวเนี้ย
นี่น้องก๋วยจั๊บก๋วยเจ๋งเป็นผิวหนัง
ไอ้ตัวที่เป็นเชื้อรานี่ก็ทนนะเต๋
โอ้ยแล้วพี่น้องก๋วยจั๊บอ่ะ เสียดายที่มันไม่มีลูกสีดำอะ
แต่เดลนั่งเป็นจ่าฝูงเลยเหรอไปไหนละ
เดียวอยู่นู่น
ไอ้ยาดำ
ดำอยู่นู่นอดำนานๆทีได้ออก
เนี่ยตัวเนี้ยน่ารักเลยหน้าตามันน่ารัก
นิสัยมันก็น่ารัก
เหรอ
มันไม่กลัวคนติดคนด้วย เหมือนเหมือนพี่มันนะเนี่ยพี่มันที่เล่นอยู่นะนิสัยลูกอเดลอ่ะดีกว่าลูกอาเนียทุกตัวเลย
เหรอ
เพราะเห็นเขาบอกว่าลูกแมวจะได้นิสัยเหมือนแม่แมว
อเดลมันน่ารักนะพูดถึง
อืมใช่อเดลมันนิสัยดี แต่อาเนียเนี่ยดูดินั่งเชิดอยู่นะอาเนียมันเป็นจ่าฝูงของบ้านเนี่ยจากนิสัย
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่ไงในถุงอ่ะ
เนี่ยเหรอ
มันเป็นจ่าฝูง
มันเรียบร้อย
ไม่ไม่มีใครกล้ากับมัน
เนาะ
เออตัวผู้ก็ไม่กล้ากับมันไล่ตบหมด
มันเรียบร้อยไง
เนี่ยไอตัวเนี้ยฟอร์มไอ้นี้ที่สุดในบ้านแล้วแมววัดอะดูดิดูหน้าดูตัวมันอะหน้าแหลม
เออ
หน้าแหลมตัวยาว อันเนี้ยคือฟอร์มแมววัด
ไม่ดีเลยนะ
เออใช่ผอม
ใช่ ถ้าเนี่ยคือเกรดตลาดจะเป็นเกรดแบบเนี้ย
แล้ว คือไม่ไม่ได้ไปบอกว่าเป็นแมว British อะไรนะเนี่ย
ใช่ ต่อให้แบบคนไม่เล่นอ่ะก็อย่างพ่อก็ดูออกถูกป่ะ
ๆเออมันผอมนะ
เออ
อ่าถ้าเทียบหน้าตาเนี่ยไอ้พวกเนี้ยกับตัวนั้นนะเกรดต่างกันราคาต่างกันต่อให้
อันเนี้ย
ต่อให้เป็นคอกเดียวกันราคาก็ต่างกัน
อันเนี้ยก็ตัวใหญ่
เนี้ยเนี้ยเนี้ย
เอาเอาทำไมอ่ะเอา
ตกใจ
แต่ผมชอบตัวนี้ไอ้ตัวเนี้ย เป็นตัวสุดท้ายที่คลอดออกมา แล้วเกิดมาหัวใจไม่เต้นด้วย
อ๋อเหรอ
เออ ตอนแรกคิดว่าจะไปแล้ว แต่สุดท้ายรอดมาได้ไงไม่รู้
ปั๊มใช่ไหม
ก็ไม่ได้ปั๊มอะแต่เอามันไปกบไฟอุ่นอะเนี่ยหัวใจมันอะมันคือมันเกิดมาไม่ขยับเลย
อืม
แล้วสักพักหนึ่งสักห้านาทีมันขยับอะฟึก แล้วก็หาย แล้วขยับฟึกแล้วก็หาย
เหรอ
ตอนแรกนึกว่าไม่รอดแล้วไม่หาย
แล้วไปหาหมออ่ะ เหรอ
เพราะคือถ้าแมวเกิดมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย ต้องอย่าไปฝืนมัน เพราะว่ามันเป็นตั้งแต่ข้างในแล้ว
อ๋อ
แต่ว่าตัวนี้ดันรอดเฉยเลย
แล้วทำไม เพิ่งได้ยินเสียงแมว
ติดสัตว์อันเนี้ยไงมันจะผสมนะ
เหรอ
เดี๋ยวดูดิอันเนี้ยมันจะโป่งตูดให้ถึงต้องขังอดัมไว้ไง
อ๋อแล้วนี่ตัวเมียหมดเลยเหรอ
ไม่มีแค่ไอเนี้ยตัวเมีย
เอ้ยไม่ใช่ตัวตัวผู้ตัวผู้นี่มีอาเดลตัวเดียวเหรอ
ฮะอเดียตัวเมียอดัมดิอดัมมันพ่อพันธุ์ใช่
ในเนี้ย เอออดัมอ่ะอดัมอ่ะ
ไม่แต่พวกลูกนี้ก็มีตัวผู้แต่มันยังไม่ถึงเวลา
อ๋ออ๋อตอนนี้อันเนียมติดสัตว์
อันเนี้ย
ถ้าอันเนียติดสัตว์อดัมไม่ติดก็ก็ไม่มีประโยชน์ถูกไหม
ก็ก็เสี่ยงเพราะว่ามันมีฮอร์โมนที่ดึงดูดกันและกัน
อดัมอดัมเยอะจนไม่รู้ชื่อตัวเองไหนตัวเนี้ยเหรอที่เต๋ชอบ
ไม่ใช่ตัวเดินไปไหนแล้วนู่นพ่อมันลงอยู่ไอตัวที่จะไม่รอดไง
อืม
หนูชอบตัวนั้นมากสุดในรุ่นสองอะ
แอบมองเราเว้ยแอบมองเราเว้ย
ชอบเพราะอะไร
ก็รู้สึกว่าดีใจที่มันรอดมาได้มั้ง
อ๋อ
มันเกิดมามันไม่หายใจอะคิดดูดิแล้วมันหน้าตาน่ารักด้วย
อืมที่แต่พอมันโตแล้วสีมันตายหมดเลยตอนแรกสีเข้มๆสี
เออสีมันอ่อนลงอยู่
เอ้านี่ตกใจกันง่ายเลยตกใจกันเองเลย
แมวมันเหมือนเป็นพวกกระต่ายตื่นตูมดูอเดล
เราต้องมาเล่นกับมันทุกวันนะ
ดูดูอเดลแอมมองพ่อดิ
จะเอ๋จะเอ
จริงๆอะอเดลมันน่ารักนะ
๋ เจอเดล
หยีอเดลหยีอเดลหยี
ตอนเด็กๆอะเดียวไม่กลัวคนนะเนี่ยไม่รู้ทำไมโตมากลัวตอนเด็กๆช่างเดินเข้ามาติดแอร์มันเดินเข้าใส่เขาอะมันเดินไปถูเขาโตมากลัวใช่
เออ แก่แล้วกลัว
อืม
แก่น่ะสองปีไม่ถึงเลย
ถึงแล้วสองปี
อืม
นิด
ตัวเนี้ยน่ารักเอ๋
ๆลูกอเดลอะ
อืม
ลูกอเดลตัวเมียค่าขายอะขายได้แพงทั้งนิสัยทั้งหน้าตามันดีหมดแต่มันจะมีตำหนิอยู่นิดนิดนึงคือมันเกิดมาแล้วหนวดหงิกแม่ลองดูหนวดมันใกล้ๆดิหนวดมันหงิก
เออ
ใช่ป่ะ
ถ้าตัดก็ไม่หาย
ไม่ไม่รอโตก็พอแล้วเพราะน่ะเห็นป่ะที่ออกมาใหม่อ่ะตรงแต่ตอนเกิดมามันเหมือนแบบมันทับกันในท้องหรืออะไรบางอย่างอ่ะ
อืม
มันทำให้หนวดมันหงิก
แต่ขนมันยังไม่หนาเท่าที่ควร
เด็กอยู่ไง
ไม่ใช่เต๋ปล่อยลูกอเดลเมื่อไหร่อะก่อนหน้า
ก่อนลูกอาเนีย
เพราะ
เออ
แล้วพ่อมันใครอดัม
ก็อดัมพ่อของทางบ้านมีคนเดียวคืออดัม
อดัม
เพราะว่าโบมันไม่มีน้ำยาแล้วไงทำหมันแล้ว
อ๋ออันนี้มันมันหน้าไปเหมือนพ่อกับแม่มันไง
อืมก็พ่อแม่มันสวยทั้งคู่
อันนี้หางไม่คดเลย
ใช่ก็ถึงบอกว่าดีทุกอย่างนิสัยก็ดีนี่ก็ดี
หน้าตามันน่ารัก
แต่ถ้าตัวติดคนสุดจะเป็นไอตัวที่พ่อเล่นด้วยอยู่
ไปไปมามาสีคล้ายๆกันหมด
จับทีจับทีกอดที
นั่นอยากเล่นนะน่ะอเดลอะ
กอดที กอดที กอดทีกอดที
อเดลอยากไอ้เหลิมมันหัวเหลิมอ่ะอยากเล่นนะน่ะเห็นนะมันอยากเล่นตาบ้องแบ๊ว
อันเนี้ย
ทำไมอันเนี้ยทำไมจะตะปบเหรอ
แม่ลองให้มันดมดิมันจะตะปบไหม
ฮะดมอะไร
ดมมือเอา
ให้มันตะปบแม่เด็
ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกัน ไม่รู้มันจะตะปบไหมแต่มันกลัวแน่นอน
อยู่เฉยๆนิ่งๆไงอยู่เฉยๆดิให้มันดมเฉยๆนิ่ง
แล้วมันถ้ามันตะปบอ่ะ
มันไม่ไม่มันจะดมอยู่ไม่มันถ้ามันจะกัดมันกัดตั้งแต่ครั้งแรกเลยแต่ถ้าไม่กัดก็คือไม่กัด
ๆขนที่เป็นพานน่าจะตะลุกนี่แหละ
เออมันปิว
ไอ้ตาหน้าตามันก็สวยนะพูดถึง
หน้าสวย
เออ
หน้าตามันน่ารักแต่มันเขาเรียกอะไรอะ
หึ
มันเป็นแมวไม่มีราคาตั้งแต่ตอนแรกอะที่ซื้อมา
หึทำไมอ่ะจะตะปบเหรอหึมาจับฝูงเหรอมันจับฝูงเหรอหมายถึงตัวอื่นกลัวมันเหรอ
กลัวหมดทุกตัว
กลัวหมายความว่ายังไง
ก็ไม่กล้ามาเล่นด้วย
อ๋อไม่กล้าเข้าใกล้
ปก ปกติแมวมันจะวิ่งฟัดกันเองเนี่ยไม่ไม่มี
ไปประกวดไม่ได้
ได้แต่ว่า
แล้วทำไมไม่เอาอดัมไปประกวด
ดำตัวใหญ่
ไม่รู้ดิอายุมันเยอะแล้วเลยอยากปั้นลูกมันมากกว่าถ้าลำประกวดจะได้สบายหล่อ
อันเนี้ยอันเนี้ย introvert เหรออันเนี้ยหืมหืม introvert introvert เหรอหืม introvert เหรอ หมดวัยเล่นแล้ว
แมวโคตรเยอะกี่ตัวนะที่นี่สิบตัวใช่ไหม
ที่นี่สิบที่นู้นเอ้ยที่นี่สิบสองห้องเนี้ยสิบสองห้องนู้นสามสิบห้า
อืม
มันหมดวัยเล่นแล้ว
เออปกติหนูเล่นมันก็ไม่เล่นนะ
มันแค่เอ้าไอ้นี่เขาไหนบอกว่าไม่กล้ากับอันเนียไงดูไอ้นี่เข้าไปอยู่ใน
เอาไม่ได้ไปเล่นไง
ไอ้ตัวนี้ก็น่าสวยเนี่ยเนี่ยไอ้อดัมปะ
ฮะ
งงหมดแล้ว
อันเนี้ยตัวแรกตัวที่ซื้อมา
อันเนี้ยอันเนี้ย
นี่ นี่ลูกรักหนู
ดำอยู่นู่นลูกรักอยู่นู่นเขาจะ
แม่ดีเด่น
เขาต้องนอนด้วยกัน
แม่ดีเด่น อันเนี้ยแม่ดีเด่น
อันเนี้ย introvert
อันเนี้ยติดสัตว์อีกแล้วอ่ะ อันเนี้ยเตรียมท้องอีกแล้ว
ไม่เอาแล้วจริงถ้าถ้าปล่อยลูกแมวไม่หมดก็ไม่ทำต่อแล้วเดี๋ยวดูอ่านอ่านดิไอถุงสิบโลนะ
ไม่แล้วกะกะกะปล่อยไหม
ปล่อยอยู่แล้วถุงสิบโลอยู่ได้ไม่ถึงเดือนถุง
กะปล่อยอายุเท่าไหร่
ถุงกี่
เนี่ยตอนนี้ก็ปล่อยได้แล้วเนี่ย
ถุงกี่พันเนี่ย
ถุงละสองพัน
อืม
ตัวไหนชอบอยู่กับคนนี่รู้เลย
รู้ก๋วยจั๊บป่ะ
เออ
มาซามซีมาไอเนี่ยมันเป็นตัวแย่งสมบัติรุ่นสองเห็นก๋วยจั๊บไปที่นู่นได้
หน้าเหมือนอดัม
มันเข้าไปตอนนี้
อืมอืม
มาครั้งนี้ไม่ยังไม่ได้กลิ่นเหมือนคราวที่แล้วอากาศดีขึ้น
ก็
มันได้เครื่องฟอกอากาศ
น่าจะใช่อันนี้ก็เพิ่งซื้อไอ้เครื่องดูดความชื้นเพิ่งซื้อ
นี่ไปดมทำไมไปดมทั่วหมดเลยอะ
มันไม่เคยเจอมันเขาเรียกอะไรไม่ใช่ไม่เคยเจอไม่ค่อยได้ออกมาได้ออกมาวันละครั้งวันละไม่เกินชั่วโมงอะอดัม
อ๋อ
อ๋อ
เราต้องขังไว้ตลอด
มัน นี่ไงมันจะไปผสมพันธุ์
ใช่ไปผสม
ดำดำ
ตลอด
อ๋อถ้าถ้าอันเนี้ยติสัตว์อดัมต้องตัวค่ะ
ดำ ดำตัวใหญ่เหมาะกับเป็นพ่อพันธุ์
ก็มันมันถึงเป็นพ่อพันธุ์ไงถึงซื้อมันมานี่ไงแต่จริงๆมันตัวใหญ่ได้กว่านี้แค่ไม่ได้ขนมัน ถ้าขนเหมือนไอ้ที่ออกสรสรยุทธ์อะก็ตัวใหญ่แบบนั้นแหละเพราะโครงสร้างมันใหญ่มาตั้งแต่แรก
โครงสร้างใหญ่และดำพ่อพันธุ์
ใหญ่ตามเขาเรียกอะไรนะตามประเทศเลย
คือทำไมแบลแมวที่พันธุ์บริติชแต่ทำไมไปซื้ออยู่อยู่ที่รัสเซีย มาจากรัสเซีย
รัสเซียเขาเพาะเก่ง
อ๋อ
รัสเซียเก่งเรื่องพวกเนี้ย
เออไงตัวเองอ่ะเดี๋ยว
แล้วอยู่บนนั้นคนตัวเดียว
แล้วทำไมเขาชอบไปอยู่ตัวเดียว
ไม่รู้มัน
ไอ้เนี่ยมันไอ้ไอ้ลูกอดัม
ไอเออรุ่นสองไอตัวนี้ก็น่ารัก
รุ่นสอง แล้วไปอยู่ตรงนั้นไม่มาหาเพื่อนไม่ไม่ออกมารับแขก
เนี่ยไอตัวเนี้ยนั่งเหมือนที่สรยุทธ์บอกที่จะเอามือไขว้มา
อ๋อ
เออไอตัวเนี้ยชอบทำ
ชอบทำ
เอ้า
นี่ปกติเวลานั้นมาเล่นกับมันมั้ง
เล่นเอามาเล่นวันละครั้ง
ครั้งเดียวเองเหรอ
โหเอาเวลาไหนมานั่งไอเนี่ยหรือไม่ก็เนี่ยมาเอาคอมมาตั้งแล้วก็ทำงานนั่ง
เออใช่น่าจะเป็นอย่างนั้นนั่นแหละ
แล้วก็จะมีไอเนี่ยที่มาวุ่นวายเดินเหยียบแป้นพิมพ์อะไรไปเรื่อย
มันก็เหมือนคนอ่ะเนอะคนที่ชอบเจาะแจ๊ะกับคนที่ไม่ชอบเจาะแจ๊ะ
อืม
อดัมตัวเองดมแล้วเขาทั่วหมดเลย
ของ ของอเดลอะอเดลแบบว่า
มันเป็นรุ่นลูกมาแหมดมลูก
ใช่ มันไม่เคยเจอเอ้ยมันไม่ใช่ไม่เคยเจอมันไม่คุ้นไงเออมันไม่ได้
ไม่ได้อยู่กัน
มันไม่ได้สัมผัสกันอดัมมันอยู่ในกรงมันอยู่ในตู้ตลอด
แล้วเต๋จับอดัมได้ไหม
จับได้เนี่ยจับได้ทุกตัวไม่ที่บ้านนี้ไม่มีแมวดุมีแต่แมวกลัว
อืมดมกันนะดมกันดมกัน
ตัวนี้เล่นไม่เป็นอีก
ไม่ได้ไม่จริงถ้าดึกๆมันเล่นกันทั้งคืนอะไอ้ลูกเนี่ย
เดี๋ยว
เหรอ
ปุ้งปัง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 
เดี๋ยวปิดไฟนี่นะ
เออ
มืดมันไม่มืดมั้งข้างนอกมีแสงเข้า
ก็มืดอยู่นะ
นี่พ่อพันธุ์
อเดล
ดำดำดำ
เสียดายที่ไม่มีตัวไหนสีเหมือนอเดอดัมเลย
เออ
งงชิบเป่ง
อเดลก็ยังไม่เหมือนเลย
เออใช่สีอเดลก็ไม่มี
ขนาด
ดำดำ
อุ้ยว่าน่ายิ
เอออเดล ตัวมันผอมลงนะตัวเล็กลง
อืมมันไม่รู้ทำไมมันโซม
อเดลมันตัวเล็กตั้งแต่
สอง
ใหม่ๆแล้ว
มันสองท้องใช่ไหม
ๆอ๋อ